คือไปเห็น TikTok ของต่างชาติมา เขาทำราเมงมิโซะใส่พริกกับกะทิเว้ย แบบใหม่แบบสับเกินคุณพี่ เราก็จะมาลองใช้พริกเผาแทน chili oil นะคะเพราะในสูตรเขามีใส่กระทงกระเทียมอะไรเยอะแยะไม่รู้คือในพริกเผาก็มีไงน่าจะแทนกันได้ จากนั้นก็ผสมกะทิลงไปนะคะ ใครมาเห็นก็คิดว่าฉันทำแกงอะไรสักอย่างแน่ และขออนุญาตกดสูตรลัดนะคะ ใช้เซตอุด้งมิโซะของมิสเตอร์เคไปเลย หนูขี้เกียจไปซื้อมิโซะแยกอะคุณพี่เทซุปของเขาไปเลยสิคะ จากนั้นตามด้วยน้ำเปล่าประมาณ 300 มิล แล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สีก็คือน้ำยากะทิเลยแม่ จากนั้นเราก็มาลวกพวกเส้นอูด้งให้เรียบร้อย และในเซตเขาก็มีสาหร่ายวากาเมะกับลูกชิ้นนารูโตะด้วยนะพอบานเต็มที่แล้วก็ตักขึ้นมาได้เลย และแล้วก็ได้เวลารวมร่างแล้วค่ะคุณผู้ชม เอาซุปมิโซะของเราราดลงไปเลยฉ่ำๆตามด้วยท็อปปิ้งต่างๆนะคะ จัดไปทั้งไข่ลวกไข่กุ้งแล้วก็สาหร่ายตรงกลางนิดนึงถือเป็นอันเสร็จจบนะกินปะล่ะตัวเส้นอุด้งนี่ก็นุ่มหนึบได้ใจ มาในส่วนของซุปมิโซะนะคะ บอกเลยว่า creamy มากนัวๆเค็มๆมันๆ ถ้าใครชอบเผ็ดฉันว่าเติมพริกป่นสักนิดคือเลิศแน่